สวัสดีค่ะ วัลย์เกษตรพอเพียง คลิปนี้ก็จะเอาน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปใช้นะคะ ไปใช้ผสมน้ำลด ขี้วัวที่ทำการหมักใส่ไว้ในรองซีเมนต์นะคะ นี่ค่ะ ขี้วัว เป็นขี้วัวที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะ ไปเก็บมาแล้วก็นำมาเทใส่รองซีเมนต์ไว้ วันนี้ก็ จะเอา น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาผสมน้ำแล้วก็ลดทิ้งเอาไว้เพื่อที่จะนำไป ใส่ในแปลงผัก ค่ะก็จะผสมน้ำ 20 ลิตรนะคะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง 1 ขวดเทลงไปแบบนี้ค่ะ ผสมแบบเข้มข้นเลยค่ะ นำไปลดขี้วัวหรือว่ามูลวัวนะคะ เพื่อที่ทำการหมักเอาไว้ไปใส่ผัก ค่ะ น้ำก็จะเข้มข้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ราดลงไปแบบนี้เลยค่ะ ขี้วัวในรองซีเมนต์นี่ค่ะ ก็บรรจุลงไป 5 กระสอบนะคะ ไปเก็บมาจากเพื่อนบ้านนะคะ ก็นำมา หมักไว้แบบนี้ค่ะ ก็จะได้ไปใช้ ใส่ แปลงผักที่ บนโต๊ะนะคะ โต๊ะปลูก ตอนนี้ก็เก็บผักโต๊ะปลูก ออกเกือบหมด ก็เลย มาทำ นะคะปุ๋ยหมักไว้แบบนี้ค่ะ โดยการนำขี้วัว มาหมักใส่รองซีเมนต์ไว้ สะดวกในการนำไปใช้ด้วยค่ะ แปลงผักทางด้านนี้นะคะ ที่อยู่บนโต๊ะปลูก ตอนนี้ก็จะหมดแล้วค่ะ ก็เนี่ยนะคะ เดี๋ยวก็จะเอา ขี้วัวที่นำมาหมักนะคะนำมาผสมเพิ่ม เพราะว่า ในแปลงนะคะ ดินหมักก็เริ่มยุบลงไป แล้วก็จะมาทำการคลุกเคล้า ผสมเพื่อที่จะรอการปลูกผักรอบต่อไปนี่นะคะ ก็เลยเอาขี้วัวนะคะ ไปหมักไว้ วิธีนี้ก็ง่ายมากค่ะ ก็จะพามาชมนี่เลยนะคะสำหรับที่เห็นนี่ก็คือฝาของพัดลมนะคะ พัดลมที่ไม่ได้ใช้งาน เราก็นำมาเป็นที่ นะคะแขวนถุงพลาสติกที่เรานำมาล้างทำความสะอาด แล้วก็นำมาแขวนไว้แบบนี้เพื่อใช้งาน นำมาใช้ใส่ผักได้เลยค่ะ เป็น ฟักแฟงนะคะ ตอนนี้ลูกก็เริ่มแก่แล้วค่ะ เริ่มเป็นสีนวลๆขึ้น สำหรับแฟงนะคะ ถ้าเราปลูกไว้ข้างบ้านแบบนี้ เราก็ไม่ตัดออกก็ได้ค่ะ เราก็เอาไว้แบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าเรายังไม่กินนะคะ เราก็เอาไว้บนต้นแบบนี้ได้ เขาก็จะอยู่ได้นานเหมือนกัน ลูกของเขาก็จะอยู่แบบนี้แล้วค่ะ ลูกพอเริ่มแก่ก็จะมีสีเริ่มออกเป็นนวลๆแบบนี้ค่ะ นำไปทำอาหารได้หลายเมนู ลูกแก่แบบนี้นะคะเราก็ตัดไปทำขนมก็ได้ค่ะ ขนมแฟงนะคะ มีมะระยังไม่หมดนะคะ มะระก็ออกลูก เรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวไปชมทางด้านนี้นะคะ ก็ พืชผักสวนครัวข้างบ้าน มาชมฝรั่งต้นนี้ค่ะ เดี๋ยวว่าจะทำการตอนกิ่งนะคะ ฝรั่งกิมจูนะคะ ยังไม่ได้ห่อลูกเลยค่ะ ลูกกำลังห่อเลยนะคะ ลูกแบบนี้ ตรงนี้นะคะ ก็มีแตงไทยขึ้นตรงนี้ค่ะ งามมากๆ ยังไม่ติดลูกเลยค่ะ ต้นของเขาจะงามมากเลยค่ะ แตงไทย ตรงนี้เคยทำเป็นล็อก คอกปุ๋ยหมักไว้ค่ะ แล้วก็ย้ายออกไปไว้ทางด้านนี้นะคะ ฝรั่ง ก็ได้กินอาหาร จากการที่เรานำปุ๋ยหมักมาหมักไว้ แล้วก็เอานำมาใส่ ปีนี้ค่อนข้างที่จะงามมากเลยนะคะ เพราะว่าปุ๋ยหมักเนี่ยใส่ลงไปเยอะเหมือนกันสำหรับต้นนี้ค่ะ เพราะฝรั่ง ลูกของเขากำลังหน้าห่อเลยนะคะ ถ้าไม่ห่อจะไม่ได้กินเลยค่ะ เพราะว่าแมลงวันทองนะคะ จะมาต่อยลูกก็จะเน่าได้ อย่างลูกประมาณนี้ก็กำลังห่อเลยนะคะ สำหรับฝรั่ง นะคะชะอมทางด้านนี้ก็แต่งกิ่งไปไม่นาน ตอนนี้ก็สูงแล้วค่ะ ก็ได้เวลาที่จะมาแต่งกันอีกแล้วนะคะสำหรับชะอม ตรงนี้ก็เป็น มะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวจะมาเด็ดยอดมะเขือเทศออกค่ะ เพราะว่าต้นของเขาก็เริ่มสูงขึ้นแบบนี้ค่ะ ถ้าเราเด็ดนะคะ เขาจะได้แตกพุ่มให้ใหญ่กว่านี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เด็ดยอดออกไปแบบนี้เลยค่ะ มะเขือเทศก็ปลูกไว้ตรงนี้แค่5ต้นเองนะคะ เป็นพันธุ์ลูกท้อ เด็ดยอดแบบนี้เลยค่ะ เพื่อที่เขาจะได้แตกทรงพุ่ม คลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็พามาชมวิธี การทำ ดินปุ๋ยหมักนะคะ ไว้ใส่ ผักผลไม้ที่ปลูกไว้ เป็นวิธีง่ายๆนะคะ นี่ค่ะพริกขี้หนูสวนต้นนี้ก็ หลังจากที่เอาฮอร์โมนนะคะมาลด ตอนนี้ก็เริ่มมีลูกเยอะขึ้นค่ะนี่นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆรับชมคลิปนี้ มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป วันนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะดี วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ